สวัสดีเพื่อนๆ FC เอกนะเฮียก็จะมานำเสนอนะ6ล้อ FC 9J นะ175 แรง ช่วงยาว6เมตร60นะฮะสวยๆนะ เดิมๆรถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะ สวยๆเลยนะไมล์แท้ด้วย รถเช็คศูนย์นะ เอกพาชมโดยรอบนะฮะ เพื่อนๆจะเอาไปใส่กระบะหรือว่าเป็นใส่เครนพื้นเรียบนะคันนี้ตอบโจทย์เลยนะฮะรถสวยๆเดิมๆ เฮียพยายามคัดรถสวยๆนะเดิมๆมานะสภาพยางเต็มรถบริษัทเนี่ยยางอะไหล่ยังไม่เคยลงจากพื้นเลยฮะ นะ คันนี้ปี57นะสวยๆไมล์แท้ 300,000 กว่าโล รถสวยๆนะ เหมาะมากสำหรับเพื่อนๆที่จะเอาไปใส่เครนนะเฮียก็มีเครน3ตัน3ปอก4ปอกนะตามที่ลูกค้าต้องการเลยฮะรถเดิมๆไมล์แท้นะ 360,000 โลนะ เครื่องนิ่มนะ ครั้งต่อไปก็เช็คครั้งต่อไปก็ 380,000นะ รถสวยๆนะเครื่องเพราะๆ เหมาะมากนะเพื่อนๆท่านใดสนใจนะจะนำไป ต้องการแบบไหนยังไงก็โทรมา 0816414989 นะเฮียก็นำเสนอเป็นทางเลือกสำหรับรถมือสองนะ อยากได้แบบไหนยังไงก็โทรมานะวันนี้เฮียก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ